สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 27 ธันวาคม 2553 วันนี้อยู่ในงาน อัศจรรย์ดอกไม้บานครั้งที่ 2 ครับ เป็นดอก Tewlip ก็จัดขึ้นที่บริเวณแถวไหนนะ
สวนเฉลิมพระเกียรติ
แถวสวนเฉลิมพระเกียรติของค่ายทหารนะครับ ใกล้ๆงานฤดูหนาว ก็เพิ่งรู้ครับว่าดอก Tewlip นี้ปลูกที่
Tewlip
โป่งแยงแอ่งดอยจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ
โป่งแยง
สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปดูในงานกันว่ามีอะไรครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นโรงอนุบาล ดูแลดอก Tewlip นะครับ ดอก Tewlip ที่มาแสดงในงานเชียงใหม่ปีนี้นะครับ ก็ ปลูกที่ ย่านโป่งแยงแอ่งดอยจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ อำเภอแม่ริมนี่เอง นักท่องเที่ยวก็ ทยอยเข้ามานะครับวันนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นครับ
ได้มานี่ลูก นี่ก็มีหน้าแมว เนี่ยไม่ต้องแย่งกันเยอะแยะเลย
เหมือนไหม สังเกตว่าดอกไหนทำไม
โอเคไป อะไรอ่ะ โอเค พี่เลออนถ่ายไหมไปเข้าไป
ไม่ใช่ของน้องนะนนท์บ้า
อ่ะไทเกอร์กับเลออนถ่ายรูป